สวัสดีจ้ะพี่น้อง หลังจากแม่ขุนเดชเนาะ เก็บผักมาหลายล็อตละจ้า ผักมันกะบาง มื้อนี้ก็สิมาปลูกผักแซมเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกผักใหม่ว่าซั่นเถาะ ก็บ่ได้ซื้อมาหลายอย่างดอกจ้า เบิ่งผักก็ยังอยู่ ม่วนเกิดก็กำลังเกิด ก็สิมีบักแตงเนาะจ้า มีสลัดนี่ล่ะ โหระพา ไอ้กะเพราฝรั่ง บักเขือน้อยกับบักเขือเทศ บ่หลายดอกจ้า อันนี้ก็เป็นผักชีเนาะพี่น้อง แม่ขุนเดชหว่านใหม่ ผักชีลาวจ้า กะหล่ำแดงกำลังห่อใบเนาะพี่น้องเนาะ กะหล่ำแดงกำลังห่อใบอัวรัวเลย อันนี้ก็เป็นขึ้นฉ่ายจ้ะ ขึ้นฉ่ายผึ้งโป่ง ปลูกหลายแล้ว ผลบรอกโคลีกำลังออกดอก ออกดอก อันนี้เป็นหยังบุนางก็บ่ออกดอก หรือว่าเป็นกะหล่ำบรอกโคลีจ้ะ นี่ก็เป็นเครื่องตัดหญ้าพี่น้องเนาะ เครื่องตัดหญ้าจ้ะ ช่วงนี้ฝนมันตก แม่ขุนเดชก็เลยอยากลงผักอีกเนาะจ้ะ เบิ่งผักบุ้ง ผักบุ้งก็เพิ่งขึ้นพี่น้อง ผักบุ้ง พริกเนาะ สะระแหน่จ้ะ อันนี้บ่แม่นผักเด้อพี่น้อง มันเกิด มันงามโพด ตัดทิ้งเนาะ อันนี้แม่ขุนเดชก็เอาดินมาใส่ใหม่ละจ้ะ เบิ่งผักกาด ต้องเก็บ รีบเก็บกินเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมันออกดอก เดี๋ยวมันบ่แซ่บละจ้ะ กะหล่ำแก้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งกะหล่ำแก้วแม่ขุนเดช จะกินหัวไหนดี มีฮอดฟักแม้วนะจ้ะ ฟักแม้วตาสี อันนี้เป็นสลัดแบบว่านางเกิดขึ้นเองเนาะพี่น้องเนาะ สลัดบ่ได้ปลูก นางเกิดขึ้นเอง ของเหลือๆ เบิ่งพี่น้อง กะหล่ำแก้ว ยังเหลือกี่หัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหัว แปดหัวจ้ะ ยังเหลืออยู่แปดหัว อันนี้เป็นสลัดที่ขึ้นเองนะพี่น้อง เม็ดมันแบบว่า เอามาเพาะแล้วมันบ่เกิด มันมาเกิดปีนี้เนาะ แล้วเป็นพวกสะระแหน่ที่เกิดขึ้นเองพี่น้อง เบิ่งสะระแหน่มันขึ้นเอาเองนะ ผักหอมแพมอน เบิ่งแหน่กะหล่ำหัวแม่ขุนเดช อู้ย กะหล่ำแก้ว โอโลเลยพี่น้อง เห็นบ่ มีแต่หัวใหญ่ๆ มีพริกนะพี่น้อง พริกจ้ะ อยู่ดีถ้าพอปลูกกินได้ก็ปลูกกินพี่น้อง อันนี้แม่ขุนเดชว่าบ่น่าจะใช่อัน บ่น่าจะแม่นอันบรอกโคลีแล้วจ้ะ อาจจะเป็นกะหล่ำหัวพี่น้องเนี่ยเนาะ อาจจะเป็นกะหล่ำปลี แต่ว่าเขาผสม เขาอันนี้มาผสม อันนี้เป็นกระเทียมใหญ่ เบิ่งผักหอมแพมอนแม่ขุนเดช อันนี้พวกผักกาดมันก็เริ่มแก่แล้วจ้ะ ผักหอมไพมอนพันธุ์นี่สวยงามอยู่จ้ะ แต่ว่ากลิ่นนางจะฉุนแบบบ่ค่อยแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ตัดมื้อละ 4 ชั่วโมงจ้ะ เปิดให้เพิ่นตัดมื้อละ 4 ชั่วโมงนะ โอ้ แต่ว่าฝั่งนี้จะบ่ค่อยงามคืออีกฝั่งหนึ่งเนาะจ้ะ เบิ่งกะหล่ำหัว แต่บ่แม่นหยัง แม่ขุนเดชปลูกไปเรื่อยจ้ะ ผักหยังเปิด ผักหยังเบิดก็เอามาปลูกแซม ปลูกแซม ก็สิได้อยู่ดอกพี่น้องจักสองล็อต ปีละสองล็อตเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจักหน่อยก็ว่าหนาวมา นี่เป็นผักชี เดี๋ยวต้องหลกไปอ่อมไปแกงละพี่น้อง เดี๋ยวสิหาแนวมาอ่อม ไปสู่เพื่อนร่วมงานกินอยู่ ผักชี เบิ่ง ผักสลัดเหลือๆ เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเก็บ มีบักถั่ว เบิ่ง ไอ้เจ้าคุณ บักขี้ดื้อเอ้ย เอาไปทิ้งถังขยะสิลูกนี่ เร็วๆ เอาไปทิ้งค่ะ
Ich will aber jetzt, aber ich will Wasser. Ich will in Trampolin Beyblade.
เบิ่ง อยู่ดีบ่มักดี ตีถังแม่ขุนเดชแตกเบิด สิได้เอาไปถิ่ม ขนขยะไปถิ่มนี่ ลูกก็ได้
ว้า
อันนี้ก็เป็นสวิสชาร์ดจ้ะ เบิ่ง ถ้าเฮาบ่ค่อยได้กินเพิ่นเนาะ เพิ่นก็สิขึ้นเป็นจั่งซี้ เด็ดทิ้งไปเลยจ้ะ เออ เห็นบ่ เฮาบ่ต้องกิน โยนทิ้งไป มันแห้งตายอยู่พุ้น เดี๋ยวค่อยมาตัดเอาไปผัดไปแกง ขุนเดช คุณสวัสดีครับหน่อยลูก เสย
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นบักแตงพี่น้อง แม่ขุนเดชสิเอาปลูกไว้มุมนี่แหละจ้ะ ถ้าเพิ่นแตกหน่อแผ่กอ ถ้าเพิ่นเป็นเครือเนาะ ถ้าเพิ่นเป็นเครือก็อาจสิไต่ขึ้นนำกกไม้ต้นนี้จ้ะพี่น้อง ปลูกอีเหมือนเลินเฮินฮานไว้จ้ะ ไม่ต้องคาดหวังมาก
Nudeln! Oh, ja, Pistolen!
อันนี้เป็นกะเพรา จะออกกลิ่นกะเพราจ้าพี่น้อง คล้ายๆ กะเพราม่วงกะเพราหยังไปเนาะ แม่ขุนเดชก็สิเอาไว้หม่องนี้ล่ะจ้า โอ้ย ห่วย
Voll geil.
เครื่องตัดหญ้าพี่น้อง
Lena. Mama, kann ich das haben?
ต่อไปบักเขือพี่น้อง เฮาจักสิเอาไปลงไสดี แม่ Khundech คิดออกคิดเข้าอยู่นะ มือกะสั่นพี่น้อง เอาหลุมใดดีวะ เอาข้างกะหล่ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ ปลูกข้างกะหล่ำนี่แหละจ้ะเนาะ โอ๊ย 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 <laughs> อะไร ถ้ามันเปียกก็จะเข้าไปทำไมล่ะ ฮะ แล้วใครเป็นคนเทน้ำเข้าไป อันนี้เป็นเซลารีหัวจ้ะ เอ้ย เป็นผักขึ้นฉ่ายหัว จ้าพี่น้อง อันนี้ก็ปลูกแล้วแล้วเนาะจ้าเนาะ ปลูกแล้วแล้ว เดี๋ยวถ้ามันใหญ่มันงามอีก เดี๋ยวแม่ขุนเดชสิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ <laughs> ช่วงนี้ช่องนี้แม่ขุนเดชก็บ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดดอกจ้า เพราะว่าบ่ค่อยว่างอะเนาะ ก็บ่ได้มีหยังหลายนำเนาะ เอาก็ขอบคุณทุกคนนะจ้าที่ติดตามแม่ขุนเดช เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เด้อจ้าเด้อ สิพยายาม